วณิพก ทำนายฝัน ฝันเห็นไก่ ผมชอบฟังคำทำนายฝัน ถ้าคุณชอบเหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน ฝันเห็นไก่หมายถึงอะไร ไก่ในความฝันมักเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์ ในหลายวัฒนธรรมไก่ยังเกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็งและความสำเร็จในชีวิต การฝันเห็นไก่จึงอาจสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตส่วนตัวหรือการงานรวมถึงความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ความหมายในแง่ต่างๆ 1. ความโชคดีและความสำเร็จ หากฝันเห็นไก่โดยไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่ดี นี่อาจเป็นสัญญาณของโชคลาภ คุณอาจได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ หรือสิ่งที่คุณทำกำลังจะสำเร็จผล 2. ความขยันและการทำงานหนัก ไก่เป็นสัตว์ที่ตื่นตัวและขยัน ฝันนี้อาจสะท้อนถึงลักษณะของคุณ หรือบอกให้คุณมุ่งมั่นและขยันทำงานต่อไปเพื่อความสำเร็จ 3. ความสัมพันธ์และความใกล้ชิดในครอบครัว หากในฝันมีภาพของไก่ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง อาจหมายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แน่นแฟ้น หรือช่วงเวลาที่คุณควรให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากขึ้น ความหมายในบริบทต่างๆ ฝันเห็นไก่ขัน สื่อถึงข่าวดีที่กำลังมาถึงในไม่ช้า หรือสิ่งใหม่ๆที่กำลังเริ่มต้นในชีวิต ฝันเห็นลูกไก่ หมายถึงโอกาสใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นที่ดีในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือการพัฒนาตัวเอง ฝันเห็นไก่กำลังจิกกินอาหาร สะท้อนถึงความขยัน ความตั้งใจ และผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมาจากความพยายามของคุณ ฝันเห็นไก่สีทองหรือไก่ชน เป็นสัญญาณของความมั่งคั่ง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือโชคลาภที่ไม่คาดคิด ฝันเห็นไก่ตาย แม้จะดูไม่ดีนัก แต่ฝันนี้อาจเป็นการเตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องการสูญเสีย หรืออุปสรรคเล็กๆที่คุณอาจต้องรับมือ คำแนะนำจากความฝัน หากฝันนี้ทำให้คุณรู้สึกดี ลองใช้ช่วงเวลานี้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือลงมือทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ หากฝันนี้ทำให้คุณกังวล ให้ลองทบทวนเรื่องที่อาจเป็นปัญหา และเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับตัวเลข การฝันเห็นไก่ มักเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง โชคลาภ และความอุดมสมบูรณ์ ไก่ยังสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่และการตื่นรู้ หากในฝันไก่ดูสุขภาพดีและมีชีวิตชีวา อาจหมายถึงความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามา แต่ถ้าไก่ดูอ่อนแอหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจ อาจเตือนให้ระวังปัญหาหรืออุปสรรคเล็กน้อย ตัวเลขนำโชคที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นไก่ได้แก่ 9 4 29 49 94 ลองพิจารณานำตัวเลขเหล่านี้ไปใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม หรือเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตช่วงนี้ จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากวณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ